มื้อนี้สิมาเสนอเมนูแกงเห็ดปวกเด้อครับ เห็ดปวกไก่น้อย พอดีไปเก็บเห็ดอยู่สวนมาได้ครับ ไปพ้อบ่เลยบังเอิญครับพี่น้องขั้นแรกเราก็มาตำพริกครับพี่น้องตำพริกกับกระเทียมใส่กันครับ เอ่อคันผู้ใดพักมักรสเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆเด้อครับผม หลังจากนั้นเราก็มาข้างเอาน้ำไปข้างเนาะครับ ใส่ผักใบผักติ้วเด้อครับตัวนี้ ครับผม ใส่ใบผักติ้ว แล้วก็เอาขึ้นไปข้างหม้อครับพี่น้อง ปิดฝาหม้อครับ รอมันเดือดเด้อครับ พอน้ำเดือดแล้วเอาพริกมาลงครับพี่น้อง พริกที่ตำไว้แต่ที่แรกครับเอามาลงครับ พอหลังจากนั้นครับ ใส่ปลาแดกลงไปครับ นี่แหละครับหม่องที่เด็ดครับพี่น้องปลาแดกเฮานี่แหละครับพี่น้องรสเด็ดคักๆเลยครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาพริกครับมาลงครับพี่น้อง แต่ภาษาบ้านๆเอิ้นลูกโดดครับหม่องนี้ผู้ใดมักเอาพริกก็ใส่หลายๆเด้อครับพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อครับรอน้ำเดือดครับบัดนี้เนี่ย พอน้ำเดือดแล้วเนาะครับ เราจั่งสิเอาเห็ดมาลงเนาะครับพี่น้อง พอใส่เห็ดเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อครับ อีกรอบหนึ่งรอน้ำเดือดครับ ก่อนสิไปปรุงรสครับพี่น้อง นี่ครับพอหม้อเดือดแล้วเรามาปรุงรสด้วยผงชูรสครับหม้องนี้ ต่อมาก็ใส่ผักอีตู่ครับ หรือภาษาไทยเอิ้นผักแมงลักครับ แล้วก็เหยาะน้ำปลาลงเล็กน้อยนะครับ พี่น้องหม้องนี้ ให้รสชาติกลมกล่อมครับ เสร็จแล้วครับเมนูแกงเห็ดครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ สิเอาแกงเห็ดไปแบ่งปันชาวบ้านเนาะครับ บ้านใกล้เคียงครับ นี่ก็ถึงแล้วเนาะครับ บ้านนาครับ เอาแกงเห็ดมาให้เพิ่นครับพี่น้อง